ว้าว เรือสำราญอีกหนึ่งลำกำลังจะเข้ามา ท่านผู้ชมครับนะครับบอกคิดว่าสิได้มาเห็นมุมมุมนี้นะฮะ ของประเทศไทยท่านผู้ชมโอ้โหงามหลาย วันนี้นะครับบาวโบก็อยู่มุมสูงๆนะฮะของ ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับ จะมองเห็นวิวของตึกกรุงเทพมหานครนะฮะ โอ้โหบ่น่าเชื่อนะครับว่าจะมี บุญวาสนาของบาวโบนะว่าจะได้มาเห็นจุดมุมสูงๆงามๆแบบนี้ของประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห สวัสดีพี่น้องสำบายดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งบาวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ มุมสูงๆชั้นที่เจ็ดนะครับของ ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับนะครับจะ พาท่านผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสกับบรรยากาศ ของความตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะบ่เคยมาหรือว่าท่านใดที่อาจจะบ่เคยได้มาจุดๆนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่ารับชมทางคลิปวิดีโอของบาวโบก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบาวโบภูมิใจนำเสนอฝากตอนทุกท่านด้วยผลงานของตัวเองเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยงามบ่งามก็ฝากทุกท่านนะฮะรับชมเป็นกำลังและแรงใจกันแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะ จากจุดมุมนี้มองลงไปด้านล่างจะเห็นความงามโอ้โหแล้วก็จะเห็นลมพัดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้ จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะรอเนี่ยรอเนี่ย เพื่อจะลงเรือสำราญพี่น้องเอ๋ย โอ้โห มุมนี้ทุกท่าน ตื่นตาตื่นใจขนาดเลยเป็นภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่า เห็นแล้วดีใจปลื้มใจแทนประเทศไทยเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเองก็ถือว่าได้มีโอกาสและก็เป็นบุญวาสนาเป็นบุญตาของตัวเอง ที่ได้มาเห็นมุมสวยๆงามๆณจุดนี้ บอกกันเลยว่างามหลายพี่น้องงามสุดยอดเลยนะครับวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห คือเรือก็จะมาเทียบท่านะฮะเพื่อจะ รับ นักท่องเที่ยวนะที่จะไปล่องเรือ สองชั่วโมงนะฮะกับการล่องเรือแล้วก็ สนุกสนานนะฮะ โอ้โห
We on a ultra like it. We on a ultra like it. This is a God dream. This is a God dream. This is earth. Deliver us love, they know you.
ใหญ่
Pray for lyrics. This is a God dream. This is a God. Those goosebumps every time you
<laughs>
I get those goosebumps every time you
โอ้โหท่านผู้ชมครับนะฮะมุมนี้สวยงาม สวยงามตระการตานะฮะท่านผู้ชมครับนะครับบ่น่าเชื่อว่าจะ ได้มีโอกาสได้เห็นวิวสวยๆมุมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มนะฮะหรือว่ายี่สิบนาฬิกาเนี่ยตามเวลาของประเทศไทยค่ำคืนของ วันที่สามเนี่ยเดือนห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะบาโบได้มีโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอท่านผู้ชมครับ ว้าว มุมนี้จะมองเห็นนะฮะนักท่องเที่ยวที่กำลังจะลงเรือนะฮะและก็เห็นการแสดงระบำน้ำพุที่ตระการตาว้าวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ท่านผู้ชมท่านใดที่อาจจะอยากมาสถานที่แห่งนี้นะฮะบาวโบก็แนะนำนะอยู่ที่ถนนเจริญนครนะฮะห้างไอคอนสยามชั้นที่เจ็ดนะฮะ จะมีการแสดงระบำน้ำพุนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเวลา สองทุ่มเลยฮะ โอ้โหงามหลายพี่น้องเอ้ยงามหลาย อยากให้ท่านผู้ชมนะ FC นะครับได้มาเห็นนะฮะความสวยงามตระการตาแบบนี้ที่นี่เมืองไทยเนี่ยฮะ ประเทศไทยเฮ็ดเอียงนะพี่น้องเนาะหรือว่าทำอะไรก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะมองมองไปมุมนั้นพี่น้องเอ๋ยนะ จะมีเรือสำราญเนี่ยที่จะมาเทียบท่าเนี่ย หรือว่ามาเทียบท่าเรือไอคอนสยามนะครับ มื้อนี้นะฮะบาบูกับมีความตั้งใจเก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางคืนนะฮะยามค่ำๆให้พี่น้องทุกท่าน ได้เบิ่งได้เห็นและก็สัมผัสไปกับบาบูเนี่ยโอ้โห โอ้โห สวยงามตระการตาเลยทีเดียวท่านผู้ชมเอ๋ยนะ เรือกำลังจะเข้ามาเด้ฮะเรือสำราญอีกหนึ่งลำกำลังจะเข้ามา โอ้โห ความตระการตา ที่นี่แบงคอกไทยแลนด์โอ้โห สุดยอด โอ้โหทั้งเรือทั้งระบำน้ำพุนะฮะ ตระการตาเหลือหลายสุดยอดหลายประเทศไทยนะคลิปนี้เดี๋ยวบาโบจะเอา เอาอากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยมื้ออื่นเสาร์นะของวันที่สี่เนี่ยท่านผู้ชมครับ เดือนห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ว้าว โอ้โห โห งามแห้งงามแห้ง งามสุดๆเลยทุกท่านเลยนะฮะโอ้โห โอ้โหสวยงามพี่น้องสวยงามหลาย สวยงามตระการตา โอ้โห มุมนี้มุมนี้ บาบูเองก็อยากให้พี่น้องได้เห็นหลายๆมุมนะฮะของ เมืองไทยนะอีกนี่มุมหนึ่งนะฮะอยากให้เห็นความตระการตาความสวยงามความศิวิไล ของประเทศไทยนะนี่คือห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับว้าว สุดยอด